แพนด้าฝาแฝดคู่แรกของฮ่องกง ซุปตาสัตว์สุดน่ารักที่ Ocean Park แพนด้ายักษ์หรือที่หลายๆคนนิยมเรียกว่าแพนด้าหรือหมีแพนด้า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ปัจจุบันพบเจอแพนด้าตามป่าธรรมชาติเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้นค่ะหมีแพนด้าปกติมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า ปี มีวัยเจริญพันธุ์อยู่ในช่วงอายุราว ห้าถึงเจ็ด ปี แม่แพนด้าตั้งท้องได้ สามถึงสี่ ครั้งตกลูกครั้งละ หนึ่ง ตัวค่ะ อย่างไรก็ดีนานๆทีแม่แพนด้าจะคลอดลูกออกมาเป็นฝาแฝดซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยาก ยิ่งหากลูกแพนด้าฝาแฝดถือกำเนิดนอกพื้นที่จีนแผ่นดินใหญ่ ยิ่งถือเป็นปรากฏการณ์น่ายินดีที่โลกต้องจารึกเอาไว้เลยล่ะค่ะสำหรับแพนด้าฝาแฝดคู่ล่าสุดที่เกิดขึ้นนอกพื้นที่จีนแผ่นดินใหญ่ คือน้องเจียเจียและเต๋อเต๋อแพนด้าฝาแฝดคู่แรกของฮ่องกงที่เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคู่เกิดจากพ่อแม่แพนด้าที่ทางการจีนมอบให้กับฮ่องกงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือพ่อเล่อเล่อและแม่อิงอิง ซึ่งปัจจุบันทำสถิติเป็นแม่แพนด้ายักษ์ที่มีอายุมากที่สุดในโลก แถมยังเป็นแพนด้าฝาแฝดอีกต่างหาก โดยอิงอิงคลอดสองพี่น้องฝาแฝดแพนด้าออกมาก่อนที่เธอจะมีอายุครบ สิบเก้า ปีเพียงหนึ่งวันค่ะสำหรับชื่อของแพนด้าฝาแฝดคู่นี้มาจากการประกวดตั้งชื่อโดยรัฐบาลฮ่องกง ซึ่งมีคนสนใจจำนวนมาก ส่งชื่อเข้าร่วมประกวดกว่า สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ชื่อ โดยชื่อเจียเจียของแฝดผู้เป็นพี่ที่เป็นเพศเมีย เป็นชื่อที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาติ และความสุขของประชาชน ทั้งยังสื่อถึงการให้กำลังใจอีกด้วยค่ะ ส่วนชื่อเต๋อเต๋อของแฝดผู้น้องที่เป็นเพศผู้ นอกจากจะหมายถึงการประสบความสำเร็จแล้ว ยังมีความหมายแฝงว่าฮ่องกงประสบความสำเร็จในทุกสิ่งค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการชมความน่ารักซุกซนของคู่แฝดแพนด้าเจียเจียเต๋อเต๋อปัจจุบันทั้งคู่อาศัยและโชว์ตัวอยู่ที่โซน Giant Panda Adventure แห่งสวนสนุก Ocean Park ฮ่องกงค่ะ โดยคู่แพนด้าฝาแฝดจะออกมาโชว์ตัวประมาณ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปในห้องกระจกตรงกลาง ส่วนห้องเปิดโล่งที่มีแต่รั้วที่อยู่ขนาบสองข้างซ้ายขวา ฝาแฝดแพนด้าเป็นห้องของพ่อกับแม่ของทั้งคู่คือพ่อเลอเลอและแม่อิงอิง ซึ่งต่างมีพฤติกรรมความน่ารักของหมีแพนด้าที่น่าชมไม่แพ้กันค่ะ ภายในอาคารโซน Giant Panda Adventure ยังมีแพนด้าแดงสัตว์ในตระกูลแพนด้าที่มีรูปลักษณ์แตกต่างจากแพนด้ายักษ์อย่างสิ้นเชิง รวมถึงมีซาลาแมนเดอร์ตัวใหญ่ยักษ์เกาะตู้ปลาอย่างสงบนิ่งให้นักท่องเที่ยวชมกันอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ที่ Ocean Park ยังมีฮ่องกงจ็อกกี้คลับเสฉวนเทรเชอร์เป็นห้องทางเดินไล่ระดับสำหรับชมความน่ารักของแพนด้ายักษ์อันอันกับเคอเคอที่ได้รับมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีนตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และลิงจมูกเชิดสีทอง สัตว์คุ้มครองระดับหนึ่งของจีนที่สุดปลายห้องค่ะ ใครที่ชมหมีแพนด้าแล้วยังคงติดใจอยากได้ของฝากเกี่ยวกับแพนด้าหรือสัตว์อื่นๆ ติดไม้ติดมือกลับบ้านทั้งสองจุดมีจุดขายของที่ระลึกเกี่ยวกับหมีแพนด้าให้เลือกซื้อเลือกหากันค่ะสำหรับ Ocean Park ฮ่องกงเป็นสวนสนุกเก่าแก่ที่อยู่คู่ฮ่องกงมากว่า สี่สิบ ปี ภายในมีพื้นที่กว้างขวางมีทั้งอควาเรียม สวนสัตว์ เครื่องเล่นต่างๆ อันสนุกสุดมัน พร้อมโชว์สนุกสนุกให้เพลิดเพลินกันตลอดทั้งวันค่ะ ที่นี่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มครอบครัว และผู้ที่ชื่นชอบการเที่ยวสวนสนุกชอบหมีแพนด้าชอบเที่ยวแบบ theme park มาเที่ยวชมแพนด้าดูสัตว์อื่นๆ เล่นเครื่องเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย นับได้ว่า Ocean Park ฮ่องกงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนไทยที่ไปเที่ยวฮ่องกงที่น่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะค่ะ